สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอที่มีพลังบวกให้กับทุกคนไม่ว่าจะช่วงไหนนะคะ วันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำช่วงกลางคืนใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็เป็นวันศุกร์บางคนก็ไปอ่าไปสนุกสนานกันใช่ไหมคะให้ทุกคนมีความสุขขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่าที่เข้ามาคอมเมนต์แม่หมอชอบอ่านให้กำลังใจคนอื่นนะคะ ทุกคนเม้นได้เลยนะคะ อันไหนดีก็แชร์ให้คนอื่นเขาไปนะคะ เขาจะได้รับบุญกุศลด้วยนะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายเสมอแม่หมอจะบอกเสมอนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อย่างมีสติเนาะทุกคนเนาะแรนดอมค่ำคืนนี้นะคะ เป็นวันโชคดีของพรุ่งนี้นะคะ หลายๆคนจะเป็นวันโชคดีนะคะ เป็นเป็นเศรษฐีคนใหม่ก็ได้ใช่ไหมทุกคน เราก็เลยตั้งชื่อแรนดอมว่า พระภูมิเจ้าที่นะคะ ธรณีเจ้าทาง กำลังเปิดบุญใดให้คุณได้รับนะคะ พระภูมิเจ้าที่นะคะ ธรณีเจ้าทาง กำลังเปิดบุญใดให้คุณได้รับในเร็ววันนี้นะคะ ในเร็ววันนี้ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ขอให้ทุกคนจ้องเพ่งมาที่ไพ่นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามาดูแรนดอมนะคะ โอเคค่ะนะคะ เราขอสับไพ่ เราขอสับไพ่ไม่ได้ มาค่ะนะคะ ขอดูตัวตนของทุกที่แม่หมอเงียบไปแม่หมอกำลังทำสมาธิอยู่นะคะ อุ๊ย จะมีคนมามอบโอกาสดีๆให้กับคุณ ชีวิตคุณคือชีวิตใหม่ เดอะเวิร์ความสุขสมบูรณ์ บางคนจะได้บ้านได้รถได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคน นี่คือนะคะ สิ่งที่คุณกำลังปรารถนา คุณอยากมีโชคมีลาภมีความสุขนะคะ เรามาดูเลยนะคะ ท่านบอกว่าให้คุณเดินนะคะ บางท่านนะคะ บางคนนะคะ เดินออกมาจากสิ่งที่หมด passion แล้วนะคะ บางท่านนะคะ นะคะ ยังไม่เดิน รู้สึกว่าเหนื่อย มันหมด passion กับบางสิ่งบางอย่าง อยากเดินออกไปหา passion ใหม่นะคะ บางท่านนะคะ ก็คือแปดถ้วยนั่นเองนะคะ สิ่งต่างๆกำลังจะจบลงนะคะ บางคนก็จบลงแล้ว บางคนกำลังมองหางานใหม่นะ ปัจจุบันนี้มันเหนื่อยท้อเหลือเกินกับงานที่ทำ บางคนก็จะแบบจะออกจะออกจะออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ หมด passion จริงๆบางคนนะคะ เหนื่อยกับงานใช่ไหมนะคะ โอ้ ขาดแคลน ช่วงนี้คุณทั้งเหนื่อย ทั้งขาดแคลน ไม่มีงานก็บางคนตกงาน บางคนกำลังจะลาออกจากงาน เงินก็ไม่มีด้วย อุ๊ย ขอโทษค่ะที่พูดแรง อ่า ก็ขาดแคลนด้วย The Wheel of Fortune แต่ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ดูดิ คุณเจอมา คุณเดินออกมา บางทีหันหลังมา คุณเดินออกหันหลัง แล้วบางคนนะคะก็ไม่มีงานทำยังตกงานหรือว่าเลือกงานอยู่ แล้วก็ เอ่อ ทรัพย์สินก็ร่อยหรอลงนะคะ แต่ตอนนี้กำลังจะดีขึ้น เพราะมันขึ้น The Wheel of Fortune ทุกคน อืม คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ The Wheel of Fortune คุณจะได้รับการช่วยเหลือ ทางด้านการเงินแน่นอนทุกคน ทุกคนดูหกเหรียญนะคะ มาดูตัวตนของทุกคนก่อนนะคะ การ balance รายรับรายจ่ายช่วงนี้นะคะ ถึงว่าจะเป็นวันเงินเดือนออกของใครหลายๆคนใช่ไหมคะ คุณก็ยัง balance เรื่องการเงินอยู่นะคะ แต่ว่าคุณ balance ได้เก่งนะคะ รายรับรายจ่าย balance ได้นะคะ balance ได้ ท่านกำลังจะเปิดนะคะ หนทางอะไรให้กับคุณได้เจออะไรคะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บางคนไปขอเรื่องแต่งงานนะคะ The Hierophant นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านกำลังพระภูมิเจ้าที่พระธรณีบ้านของคุณนั่นแหละค่ะ กำลังเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้คุณนะคะ บ้านของคุณหรือว่าจะเป็นคอนโดจะเป็นบ้านเช่าก็ตามนะคะ คุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คุณขอกับท่านท่านให้ คุณไปขอที่อื่น แต่คุณต้องขออนุญาตให้เจ้าที่เจ้าทางบ้านคุณนะคะ เปิดให้ เปิดให้แบบว่าคนที่ส่งสารมาให้อ่ะ คนที่ส่งสารหมายถึงว่าสิ่งอะไรอย่างเงี้ยที่คุณนับถือส่งสาร บางทีเขาต้องขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่บ้านคุณก่อนนะคะ ว่าให้เข้าไป ช่วยเหลือคุณอย่างเงี้ย คุณก็ต้อง บอกท่านด้วยบอกว่าขออนุญาตนะคะ สี่ถ้วยนะคะ สิ่งที่คุณหวังบางทีมันก็ไม่ได้ดั่งหวัง ก็อย่าเพิ่งท้อใจเสียใจที่ผ่านมานะคะ มันกำลังจะดีขึ้นนะคะ ไม่มีใครไม่เจออุปสรรค อุปสรรคใหญ่มาอีก อีกหน่อยมันก็ผ่านไป สองไม้เท้านะคะ การงานบางคนมองหางานใหม่นะคะ จะได้งานใหม่เป็นงานที่สองก็ได้นะคะ บางท่านกำลังมองหางานใหม่เป็นงานที่สอง งานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ก็ได้นะนะคะ บางคนอยากออกจากงานนะคะ แต่ให้ได้งานก่อนนะ และคุณจะมีความสุข ทุกคน สิบ สิบถ้วยนี่คือความสุขสมหวังชีวิต The Wheel of Fortune มันกำลังจะเปลี่ยนไปค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนนะคะคุณบอกพระภูมิเจ้าที่ให้เปิดทางให้คนที่คุณไปขอบนบานศาลกล่าวไว้อะให้เขามาให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดณวันนี้เปิดให้แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเหลือคุณเปิดทางเปิดบ้านให้พระพระแม่ธรณีเปิดทางพระภูมิเปิดบ้านให้ต้อนรับนะคะเอาละค่ะต่อไปค่ะคู่รักบางคนจะมีหุ้นส่วนที่ดีคนรักที่ดีใครอยากได้เจอคนรักที่ดีนะคะก็ถึงเวลาคุณแล้วนะคะสองถ้วยบางคนก็ได้เจอหุ้นส่วนที่ดีบางคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะอาจจะเจอหุ้น Judgment Judgment ทุกคนนี่คือสิ่งที่คุณจะได้สิ่งที่คุณร้องขอสิ่งที่คุณปรารถนาขอพระภูมิเจ้าที่นะคะพระธรณีเจ้าทางท่านเปิดอนุญาตแล้วคุณขอท่านคืนนี้เลยบอกว่าพรุ่งคืนนี้ขอให้ตั้งแต่วันนี้นะคะขอให้พระภูมิเจ้าที่พระธรณีเจ้าทางที่บ้านหลังนี้ที่คอนโดห้องนี้ขอให้เปิดทางให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าให้เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าอย่างสุดเต็มกำลังสุดความสามารถขอได้โปรดเปิดทางเปิดเงินเปิดช่องทางด้านการเงินการงานความร่ำรวยมั่งคั่งขอให้ได้รับเงินตอนนี้วินาทีนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะขอพระภูมิเจ้าที่ให้ท่านเปิดทางนะคะนะคะเพราะคุณอาศัยที่ท่านอยู่พระแม่ธรณีด้วยนะนะคะขอให้พระแม่ธรณีเปิดทางนะคะพระภูมิเจ้าที่นะคะที่คุณอยู่อาศัยนั่นแหละแล้วไงต่อคะคุณจะได้เดี๋ยวขอแม่หมอตั้งสติแป๊บนึงนะคะคุณจะได้มีโชคนี่คือโชคกำลังเดินทางเข้ามามีโชคมีลาภมีความสุขความสุขความสมหวังถ้าใครขอความรักคุณได้ความรักชัวร์คุณที่รอคอยมานานความสุขหนึ่งเดียวในชีวิตสิ่งที่คุณปรารถนาจัดเม้นสิ่งที่คุณร้องขอกำลังมาหาคุณแล้วขอพระภูมิเจ้าที่ให้เปิดทางนะคะพระภูมิเจ้าที่พระธรณีเจ้าทางนะคะขอให้เปิดโอกาสดีๆเงินทองเข้ามาดั่งสายน้ำที่ไหลลงมาไม่มีวันเหือดแห้งนะคะมันจบลงแล้วค่ะสิ่งที่เรื่องขาดแคลนเรื่องงานนะคะเรื่องแบบห่อเหี่ยวหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันขึ้นสิบดาบคุณเจอมาหนักแล้วนะคะเราเชื่อว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาสิบปีที่ผ่านมาหลายๆปีที่ผ่านมาไม่มีคนมานำทางหรือว่ามีแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าต้องทำยังไงต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางบ้านคุณคอนโดคุณห้องเช่าคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ห้องเช่าไม่ว่าคุณจะอยู่อพาร์ตเมนต์คอนโดนะคะที่ไหนก็ตาม เขามีเจ้าที่เจ้าทางของเขา คุณต้องขออนุญาตเขาก่อน คุณอยากร่ำอยากรวย คุณก็ต้องขอเขานะคะ ขอ คุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอศาลทุกอย่าง ขอพระคลัง แต่คุณไม่ได้ขอเจ้าที่เจ้าทางบ้านของคุณ บางทีคุณอยากได้เท่านี้ แต่คุณเจ้าที่เจ้าทางบอก เอ้า ขอแต่คนอื่น ทำไมไม่มาขอฉัน ฉันเป็นเจ้าบ้านนะ ทำไมไม่ขออนุญาตให้คนอื่นเข้ามาบ้านฉันเนี่ย ก็เหมือนแบบว่า คุณมีพ่อมีแม่ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้คุณพาเพื่อนเข้าบ้านอะ แล้วคุณไม่บอกพ่อแม่คุณอะ พ่อแม่คุณบอก พอมาเจอ เอ้า พาใครเข้ามาในบ้านเนี่ย อย่างเงี้ย เข้าใจไหมคะ นี่คือเบสิกเลยนะคะทุกคน สิ่งที่คุณต้องรู้นะคะ แต่ไม่มีใครบอกนะคะ คุณเป็นคนโชคดีมากเลยนะคะ ที่เข้ามาเจอคลิปแม่หมอนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ บางท่านนะคะยังยังรู้สึกลังเลเรื่องการงานไม่กล้าตัดสินใจ บางคนยังลังเลเรื่องคู่รับคู่รักนะคะนะคะ บางคนเรื่องการงานนะคะ มีบางสิ่งยังลังเลอยู่ ไม่กล้าตัดสินใจนะ มองหาคนช่วย คนช่วยตัดสิน งานใหม่ กิจการใหม่ๆ ไม่ว่าคุณจะเป็น ซี อี โอ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังเริ่มก่อตัวขึ้น ถ้าคุณมองหางานใหม่ คุณจะได้งานใหม่ที่ตรงใจคุณที่ตรงสเปคที่มีความสุข สุขแบบล้นเหลือ ถ้าคุณมองหาเงิน คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณไปขอมาแล้ว แต่ว่าคุณต้องขอกับพระภูมิเจ้าที่ธรณีเจ้าทางที่อยู่บ้านของคุณให้ท่านเปิดโชคเปิดลาภ ณ วันนี้ตอนนี้วินาทีนี้ที่คุณได้ขอกับท่านในวันนี้นะคะ ขอเลยนะคะ ขอเลยนะคะ ขอเลย รู้ไหมว่าตอนนี้เราเห็นอะไรอยู่ <laughs> โอ้ย เออขอบคุณค่ะ นะคะ ขอเลยนะคะ ขอวันนี้ คุณเข้ามาดูแรนดอมวันไหน คุณก็ขอในวันนั้นแหละค่ะ บางคนอาจจะมาเจอแม่หมอช่วงหลังจากนี้ สาม เดือน หนึ่ง ปี คุณเห็นแรนดอมนี้ตอนไหน คุณก็ขอตอนนั้นเลยนะคะ นะคะ ท่านพร้อมที่จะเปิดอ้าให้คุณแล้วนะคะ อุปสรรคของคุณมันจบลงแล้ว จบและนะคะ ตอนนี้มันจบ มันยังไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไรเกิดขึ้นอีก มีแค่ความลังเลของคุณว่า คุณยังแบบสองจิตสองใจเชื่อดีหรือไม่เชื่อดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะ The Death โอ้ยทุกคน คุณไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะคะ The Death คุณไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะ นี่คือมันจบจริงๆ จบแล้วตายแล้วเกิดใหม่ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ชีวิตพลิกฟื้น รีบขอเลย รีบขอเลย รีบขอตั้งแต่วันนี้ วินาทีนี้ที่คุณเข้ามาเห็นนะคะ พระภูมิเจ้าที่พระธรณีเจ้าทาง โปรดจงช่วยเปิด ข้าพเจ้านางสาว ตืดๆ ชื่อ ชื่อจริง ชื่อที่เปลี่ยน ปัจจุบันอายุวันเดือนปีเกิดเลขที่บัตรประชาชนมันจะไม่ซ้ำกับใคร เลขที่บัตรประชาชนตึ๊ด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 ปัจจุบันพักอาศัยอยู่คอนโดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพักอาศัยอยู่ตึ๊ดตึ๊ดห้องที่เท่าไหร่บอกห้องด้วยนะคะ ถ้าใครอยู่คอนโดบอกห้อง ถ้าใครอยู่บ้านเช่าบอกห้องบอกซอยให้ชัดเจน นึกถึงบ้านตัวเองแล้วนึกถึงถนนทางที่เข้ามาซอยในซอยของเรา ทางที่เข้ามาบ้านเราถนนอะไรก็ว่าไป ซอยอะไรก็ว่าไปจนถึงนึกภาพบ้านของเรานะคะ แล้วชีวิตคุณจะมีแต่ความว่ารุ่งเรืองนะคะ ท่านมาโปรดคุณแล้วนะคะ ท่านมาโปรดคุณจริงๆ ท่านมาโปรดทุกคนนะ ใครที่แบบว่า เอ่อ เป็น เอฟ ซี แม่หมอนะคะ ถ้าอยากให้ช่วยคนอื่นก็ช่วยแชร์ให้เขาได้รับสิ่งนี้ด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นอานิสงส์แม่หมอก็มาพูดให้ทุกคนได้ ถือว่าแม่หมอก็ได้อานิสงส์ได้ช่วยทำบุญให้กับทุกคนได้มี เขาเรียกว่าอะไรนะคะ บุญกุศลหนุนนำนะคะ ถ้าศีลไม่เสมอกัน เราก็หากันไม่เจอ ถ้าบางคนศีลยังไม่เสมอแม่หมอหรอก แต่ด้วยเทวดาหรืออะไรดึงดูดให้เขาเข้ามาดูแรนดอมแม่หมอ เพราะเทวดากับพระภูมิเจ้าที่บ้านเขาอะอยากให้แบบว่าเขาได้รับปลดทุกข์ปลดโศกปลดโรคปลดภัย บางคนเข้ามาดูนะ น้อมรับ น้อมรับ น้อมรับไปเรื่อยๆ คุณไหมคะ เห็นไหมคะ หน้าตาคุณจะดีขึ้น สิ่งต่างๆกำลังจะทยอยเข้ามาหาคุณเรื่อยๆเรื่อยๆ ยิ่งคุณมีความสุขนะคะ ยิ้มมีความสุข ฟังอะไรที่มันมีความสุขนะคะ คุณจะมีแต่ความสุขสิ่งดีๆก็จะเข้ามา เพราะมันขึ้น The Death The Death คือจบแล้วสิ่งดีๆ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา จัสติก เฮ้ย คุณได้รับความยุติธรรมแน่นอน ไม่ว่าจะเกิดอะไรกับคุณก็ตามที่ผ่านมาให้ทิ้งไปเลย ชีวิตใหม่ของคุณเริ่มขึ้นแล้ว คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนหล่อ คุณคือเศรษฐี คุณเป็นมหาราณี คุณเป็นมหาราชา ให้คิดแบบนี้ จัสติกความยุติธรรม บางคนมีเอกสารนะคะ ที่ต้องจัดการ คุณได้รับความยุติธรรมในด้านเอกสารแน่นอนนะคะ และราชินีนะคะ ราชินี อ่า Queen of Cups ราชินีถือถ้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ใจดีมีน้ำใจนะคะ เป็นคนมองโลกในแง่ดี เป็นคนฮีลใจคนอื่น เหมาะกับความเป็นแม่ของลูก ถ้าผู้ชายอยากได้แฟนคุณ โอ้พ่อ ถ้าผู้ชายอยากได้แฟนนะคะ คุณจะได้แฟนที่ดี มีแบบเป็นกุลสตรีทำกับข้าวกับปลาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่เอาใจสามีเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปจ้า หนึ่งเหรียญ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ จะมีคุณจะได้รับเงินนะคะ คุณจะเก็บเงินได้เพิ่มมากขึ้น เหมือนคุณเคยทำงานตอนเด็กๆ เริ่มทำงานตอนเด็กๆแบบนั้นเลยค่ะ ความภูมิใจที่ได้รับเงินครั้งนี้นะคะ ความภูมิใจที่ได้รับเงินครั้งนี้ เหมือนที่ตอนเด็กๆคุณได้เงินมานั่นแหละค่ะนะคะ เงิน นะคะเจ็ดเหรียญเงินที่ เกิดจากการทำงาน บางคนลงลงทุนลงแรงไปแล้ว แต่เงินยังไม่งอกเงย ผลกำไรยังไม่งอกเงย นับจากนี้คุณจะมีแต่คำว่านับเงิน นับเงิน นับเงิน เงินหลั่งไหลเข้ามาเหมือนดั่งสายน้ำทุกทิศทุกทาง ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีที่วางไว้วางใจค่ะฉันพูดแบบนี้นะคะ เวลาตื่นเวลานอน ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่ทำให้ฉันนะคะ มีสติปัญญาดี ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันมองเห็นโอกาสดีๆในวันนี้แบบเนี้ย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ดูแลฉันเป็นอย่างดีตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน อนาคตตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวยที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทางอย่างไม่อ่าอย่างไม่อ่าอย่างไม่อะไรนะ จากทุกทิศทุกทาง อย่างเหนือความคาดหมายแบบนี้ค่ะ ขอบคุณเงินเยอะๆนะคะ ขอบคุณกัลยาณมิตรอะไรเงี้ยที่รักฉันและคอยเอ็นดูฉัน ขอบคุณพ่อและแม่ของฉันที่เลี้ยงดูฉันมาอย่างเป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ The Star ชีวิตใหม่ของคุณกำนี่ไง The Star ตรงกับ The Death เลยทุกคน The Star ตรงกับ The Death ชีวิตใหม่ของคุณเกิดแล้วนะคะ The Emperor The Empress นะคะความอุดมสมบูรณ์ บางคนจะมีลูก มีลูกได้เลยนะคะ ถ้าใครมีครอบครัว ชีวิตใหม่กำลังเกิดขึ้นนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย ได้เป็นมหาเศรษฐี นะคะ มีถ้าธุรกิจนะคะ สามเหรียญนะคะ ก็คือมีการแลกเปลี่ยนเจรจาต่อรองนะคะ ถ้าเป็นคนรักจะได้ชาวต่างชาติแน่นอนนะคะ นะคะ คุณเจรจาต่อรองเรื่องนะคะ การเงิน การเงิน การงานใหม่นะคะ คุณจะได้รับชัยชนะ หรือธุรกิจใหม่ เพราะมันขึ้นหนึ่งไม้เท้า คุณได้รับชัยชนะแน่นอนจ้า เราบอกเลยนะคะ และจะได้มาเยอะด้วย ทำงานน้อยแต่ได้เงินมาก นับจากนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ตัดทิ้งไปอย่าไปคิดมาก ถ้าเวลาช่วงสมมุติว่าคุณ คุณจะซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมคะพรุ่งนี้นะคะ เคสของเขาเห็นเราไปถามหลายๆคนมานะคะ เขาบอกว่าต้องทำจิตใจให้สบายนะคะ อย่าโกรธอย่าด่าใครอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ ความผิดหวังเสียใจ บางคนอกหักมากนะคะ อกหักแล้วไม่ยอมแบบ เขาเรียกว่าไม่ยอมลืมอดีตนะคะ ไม่ยอมลืมอดีต ความรักคนที่มีความรักไม่ยอมลืมอดีตนั่นเองนะคะ ขอเฉลยสองอันนี้หน่อยค่ะ ขอแค่ใบเดียวนะคะ ให้เดินออกมาจากจุด ให้เดินออกมาหาความรู้ หาสิ่งใหม่ๆเข้าสู่ตัวเอง หกดาบนะคะ คุณต้องเดินออกมาหาความรู้หาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ คุณอย่าจมปักอยู่กับที่ สิ่งไม่ดีคุณจะอยู่ทำไม นี่คือนะคะ สิ่งที่ท่านบอกนะคะ แน่นอนนะคะ ไพ่ไม่ดีนะคะ ไพ่ไม่ดีก็คือห้าเหรียญ การจมปักอยู่กับอดีตนะคะ ให้คุณเดินออกมาหา passion ใหม่ๆ เก้าดาบ เอ้ยเก้าไม้เท้าบางคนตกงานบางคนช่วงนี้ขนาดไม่มีอาจขาดแคลนเลยนะคะขาดแคลนขึ้นบ่อยมากความผิดหวังเสียใจบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดั่งใจรอแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะแต่คุณไม่ต้องห่วงเพราะมันขึ้นสิบดาบมันได้จบลงแล้วนะคะ บางสิ่งบางอย่างทำให้คุณลงลังเลไม่กล้าตัดสินใจ นะคะและที่สุดมันก็คือการจบสิบดาบออกมาย้ำเตือนกับ The Death ออกมาย้ำเตือนว่ามันได้จบลงแล้วชีวิตใหม่ๆของคุณกำลังจะเริ่มขึ้น The Death กับสิบดาบคือจบลงแล้วนะคะ ตัดความแบบว่ากังวลออกไปนะคะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่คุณไปร้องขอตอนนี้พระภูมิเจ้าที่ต้องการให้คุณขอท่านขอให้เปิดทางนะคะเปิดทางให้กับคุณเอ่ยชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประชาชนบ้านนี่นะคะบ้านที่คุณอยู่อาศัยคุณจะได้ตามคำที่ร้องขอเพราะชีวิตคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะชีวิตทุกคนเปลี่ยนไปแล้วนะนะคะคุณจะได้สิ่งที่คุณร้องขอนี่คือถ้วยรางวัลแห่งความสุขถ้วยใบใหญ่เลยความสุขกำลังเดินทางมาหาคุณชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะงานใหม่ๆกิจการใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านความรักก็มีนะคะคุณไม่ต้องห่วงนะคะการงานใหม่ๆที่ทำให้คุณมีงานความสุขนะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอท่านซะขอให้ท่านเปิดทางให้คุณนะคะการเจรจาหุ้นส่วนบางคนอยากมีความรักคุณก็จะได้เจอรักแท้นะคะพร้อมจะเป็นความอุดมสมบูรณ์เข้ามาหาคุณแล้วนะคะนี่นะคะเงินเริ่มมาเริ่มมาทั้งแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แล้วก็เรื่องธุรกิจไปได้ดีเลยนะคะเพราะคุณได้รับความยุติธรรมแน่นอนค่ะนะคะหนึ่งเหรียญ ไอเด็กถือเหรียญนะคะเนี่ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับเลยค่ะความสุขจัดเมนต์ความสุขถ้วยรางวัลนี่คือรางวัลที่หนึ่งนี่คือรางวัลที่หนึ่งความสุขนะคะความสุขมากที่สุดนะคะพร้อมจะเป็นแม่ของลูกได้เลยนะคะนี่คือความสมบูรณ์ทุกสิ่ง around the world คุณจะมีความสุขนะคะขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะความรักก็บังเกิดงานใหม่นะคะ The Star ชีวิตใหม่เอาแค่นี้ก็ได้นะคะจะได้มองเห็นนี่ค่ะแค่นี้ก็เหลือเฟือเพราะว่าขึ้น The Wheel of Fortune คุณจะมีโชคมีลาภนะคะมีโชคมีลาภแน่นอนขอพระภูมิเจ้าที่ธรณีเจ้าทางณค่ำคืนนี้ขอให้ท่านเปิดนะคะเปิดทางให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้านางสาวนายอะไรไปขอไว้ณวันนี้ให้ได้รับโชคลาภที่เข้ามาในในวันนี้พรุ่งนี้ให้ให้ในเร็ววันก็ได้นะคะให้บังเกิดขึ้นภายในเร็ววันนี้จำนวนเงินเท่าไหร่เท่าไหร่หรือให้ลูกหนี้เอาเงินมาให้ปลดหนี้ณวันที่เท่าไหร่บอกไปให้พระภูมิเจ้าที่เปิดทางให้กับเรา พระภูมิเจ้าที่เจ้าขา พระธรณีเจ้าทางเจ้าขา โปรดจงนำทางเปิดทางให้ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในบ้านเพื่อมาช่วยข้าพเจ้าเทวดาของข้าพเจ้า ให้นำบุญหนุนนำอะไรก็ว่าไปนะคะ นะคะ ทุกคนพูดแบบนี้นะ นะคะ แล้วทุกคนจะได้รับโชคดีๆ สิ่งดีๆ ถ้าวันนี้อันไหนดี ก็น้อมรับ น้อมรับโชคลาภเงินทองแบบนี้เลยนะคะ นะคะ แล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามา แล้วถ้ามันเป็นเรื่องดี แน่นอนมันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วนะคะ ก็แชร์ให้กับคนอื่นนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามใหม่และติดตามเก่า ขออานิสงส์หนุนนำให้ทุกคนได้รับโชคลาภถูกรางวัลที่หนึ่งและที่สองนะคะ รางวัลอะไรก็ได้ที่ทุกคนอยากจะได้สมปรารถนาให้มีโชคมีลาภเข้ามาทุกทิศทุกทางทุกเวลานอนก็ได้รับเวลาตื่นก็ได้รับนะคะ ทุกคนวันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะทุกคน